คือมันมี ต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแล้วมาสเตอร์ก็ไปตัด ต้นไม้ต้นเนี้ย นะเขาก็ นานแล้ว เป็นต้นไม้ที่ที่เคยมี ลูกเทวดาอยู่ นะแต่ก็ต้นไม้เนี่ยตายไปนานแล้วคือเขาโค่นไปนานแล้ว นะ ปรากฏว่า ตัวพลังงานเนี่ยมันอยู่นะ แต่ว่าตัวตัวเทวดาจิตอะไรต่างๆเขาเขาไม่อยู่แล้วนะแต่พลังงานเนี่ยมันยังอยู่ อ่าอันเนี้ยเดี๋ยวทุกคนได้จะได้สัมผัสนะ จะได้ไปสัมผัสกันในวันที่ อ่าได้เจอกันนั่นแหละนะ ก็ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าขณะที่มาสเตอร์ทำงานเนี่ยได้เจออะไรอะไรบ้างนะ ก็มาเจอพลังงานตรงนี้ แล้วก็ให้ ให้ ช่างเขาไปทอนมา ตัดมาปรากฏว่า มันเป็นท่อนแยกของต้นไม้พอดี เหมือนกับอ่ะต้นไม้หนึ่งต้นนั้นมันก็มีกิ่งออกไปอีกสองกิ่งอย่างเงี้ย ก็ตัดมาตรงกลางนั้นพอดีเลย ไอ้ตรงทางแยกระหว่างกิ่งนั้นนะ ตรงนั้นจะเป็นพลังงานเชื่อมโยง เยอะแยะมากมาย งั้นเดี๋ยวพวกเราก็จะได้ สัมผัสพลังงานตรงนี้กันด้วยนะ สัมผัสพลังงานแล้วก็ มีกระบวนการเยอะแยะนะ อันนี้ ไม่ทราบว่าลงทะเบียนกันหรือยังคุณจะทำ
เริ่มเริ่มเริ่มทยอยลงแล้วเจ้าค่ะ
โอเคนะถ้าเกิด
เจ้าค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ บอกบอกกันไว้หน่อยนึงเพราะว่า
เจ้าค่ะ
จะได้รู้ว่ามันควรจะ รูปแบบรูปแบบของการ ตรงเนี้ยมันจะได้แบบไหนนะ รูปแบบของคอร์ส
ค่ะค่ะ
เวลาอะไรต่างๆเราจะจัดได้ นะ ก็ เมื่อกี้ทุกคนก็อาราธนาศีลไปแล้วเนาะ แล้วก็ มาสเตอร์ก็สรุปศีลให้ ปกติพระเขาจะเป็นคนสรุปนะอิมานิปัญจสิกขาปทานิ แล้วก็ไม่เป็นไรมาสเตอร์ก็สรุปให้ไปเลย นะ ก็ การที่เราทำเมื่อกี้นี้เราทำด้วย บริสุทธิ์จริงๆเพราะขณะที่ทำยังไม่มีใครไปทำผิดศีลกับใครหรอกถูกไหม นะและวันนี้ทุกคนจะได้กุศล สูงมากนะบางคนที่เห็นภาพอะไร ก็มีนะ ก็หลายคนที่ได้เห็น ก็ยินดีด้วย แต่สิ่งที่เห็นมันคือสิ่งที่เป็นมายานะเป็นมายา แต่มันก็ทำให้เราได้เห็นนั่นแหละ เป็นภาพเสียงอะไร มันเห็นได้หมด ถ้ามันอยู่ในโลกิยธรรมตรงนี้นะก็ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะในทางโลกในทางธรรมกันทุกคนนะวันนี้สวัสดี
ทุกคน น้อมนอบนะกราบบารมีท่านมาสเตอร์ขอบพระคุณท่านมาสเตอร์เนาะแล้วก็โน้มเก็บกุศลนะคะพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ MSR ว่างโน้มเก็บกุศลใหญ่เจ้าค่ะ แล้วก็ทุกคนแยกย้ายได้เลยค่ะสาธุสาธุได้บุญทุกบ้านค่ะ เก็บกุศลทุกบ้านค่ะ